สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม อ่า วันนี้เราก็ มาคุยกันสองตัวนะครับผมอ่า คือรายการเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะย้อนแย้งเนาะ รายการคุยกันวันละตัวนะครับผม อันนี้ก็สองตัวบ้างแหละสามตัวบ้างแหละนะครับผมอืมอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมเนาะ โอเค วันนี้เรามาอยู่กันกับ Q-CON นะครับผมแล้วก็ CPI นะครับผมสองตัวนะครับผมเซตนี้ ในคลิปนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับผมเขาเนี่ย ขึ้นมานะครับผม แบบ Impulse Wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมขึ้น สองเนี่ยทำ correction flat นะครับผม นะ แบบไหนอ่ะแบบนี้ไงครับแบบนี้ไงแบบนี้ไง ก็ A B C นะครับผมนะ อืม ตีฟีโบขึ้นไป นะครับผม นะ ก็ ขึ้น ขึ้น C อยู่แถว เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปด เอ่อเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับผมแถวๆนี้ ก็เป็น irregular นะครับผมอืม strong B เนาะ แล้วก็เปี้ยงครับผมถ้าเขาพักตัวแบบ correction flat เนี่ยนะครับผม นะ ก็มีความเป็นไปได้ที่คลื่นสามเนี่ย มันจะแรงนะครับผมอืม แล้วมันก็แรงจริงๆแล้วก็คลื่นสี่ก็ลงมาแบบซิกแซกนะครับผมเพราะว่าคลื่นสองเป็น correction flat แล้ว คลื่นสี่ต้องเป็นซิกแซกแล้วก็จบคลื่นห้านะครับผม ย่อตัวลงมาทำเป็น A เด้งขึ้นไปเหมือนจะทำเป็น B นะครับผมแต่ไม่ใช่ นะครับผม คือมันไม่มีใครรู้หรอกจังหวะนี้นะครับผมจังหวะที่เขาทิ้งลงมาเนี่ยแล้วก็วัดฟิโบลงมาแล้วหาคลื่น C ใช่ไหม แต่คือเขาลงมาไม่สุดไงนะครับผม แล้วไซด์เวย์ออกข้าง ก่อตัว pattern คล้ายๆกับจะทำเป็น symmetrical triangle นะครับผม สามเหลี่ยมตัวนี้ โครงสร้างก็จะมี A B C D E นะครับผมตอนนี้ เขาอยู่ใน wave ของคลื่น C อยู่ใน wave C นะครับผม แล้วทิศทางของเขาล่ะเขาก็ต้องลงมาทำคนดี ก่อนที่จะเด้งขึ้นไป E นะครับผมถ้าเขาจบคลื่น E แล้วต้องนับ B ตรงนี้นะ A B นะครับ symmetrical ตรงนี้อยู่ในบริบทของคลื่น B เพราะฉะนั้นเขาต้องลงมาคลื่น C นะครับผม ก็ครบคลื่น E ตรงนี้ต้องลงมาทำคลื่น C ซะก่อนนะสำหรับ Q-CON นะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมแกะนะ ผมไม่ได้ชี้นำนะ เออแต่อันนี้คือที่ผมแกะแล้วผมก็มาแชร์นะครับผมไอเดียกับเพื่อนๆเนาะ อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหลืออีกสองคลื่นนะครับผมเขาจะลงมาทำคลื่น D ซะก่อน อ่าถ้าเขาทำ symmetrical triangle นะนะครับ ก็ให้เราตีเส้น trend line อัดขึ้นมา จาก low ตรงนี้ เนี่ยตีอัดเซโลตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็จะได้เส้น trend line ตรงนี้ รอจังหวะที่ Q-CON เขาย่อลงมา แล้วมาชนเส้น trend line ตรงนี้ แล้วเส้น trend line ตรงนี้เอาอยู่นะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นไปทำคลื่น E พอจบคลื่น E ไม่ผ่านเส้น trend line ที่ตีกดลงมาตรงนี้ ก็คือจบแน่นอนนะครับผม A B C นะครับผมก็เหลือคลื่น C เพราะฉะนั้นเขาต้องย่อลงมา ถึงจังหวะนั้นเราค่อยมาตีฟิโบนะครับผม หาจุดสิ้นสุดของคลื่น C เนาะอืม นะครับ กันอีกทีหนึ่งนะครับผม อ่าสำหรับ Q-CON นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาก็เป็นเทรนขาขึ้นนะ เห็นเส้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้ไหม support เห็นเส้นสีแดงตรงนี้ไหมนี่คือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก็ support นะครับผม เขาก็ยังเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับ Q-CON อืม แต่ในกรณีที่สองเห็นเส้น trend line สีแดงตรงนี้ไหมที่ตีกดลงมา ถ้าแบบอาทิตย์หน้านะครับผม หรือแบบอาทิตย์ต่อไปเขาทะลุขึ้นมาเลยเนี่ย แนวต้านบริเวณตรงนี้เนี่ยแถวสิบห้าบาทแปดสิบตังค์เอาถ้าเขาทะลุขึ้นมาเลยนะครับผม Q-CON จะไปต่อเลยนะ เออ นะครับผม นะ อันนี้คือในกรณีที่แบบเรามองแล้วมันผิดทางนะ ไอ้ที่ผมมองว่าเขาจะลงมาทำคลื่น C ก่อนเนี่ย อันนี้คือผิดทางนะครับผม ถามว่าเฮ้ยทำไมคลื่น B มานับตรงนี้ คือในเมื่อ pattern symmetrical triangle ถ้าเขาทำตรงนี้นะครับผม คลื่น B ต้องมาจบ คลื่น คลื่น คลื่นข้างในของ symmetrical เนี่ยจบคลื่น E ตรงนี้ คลื่น B ต้องมานับตรงนี้นะครับ อืม แต่ถ้าในกรณีที่มันผิดทางเนี่ยเขาต้องเบรกสิบห้าบาทแปดสิบตังค์ขึ้นไปเลย อันนี้คือผิดทางนะครับผมมันจะไปต่อนะครับ ถามว่ามีความเป็นไปได้ไหมมันก็มีนะครับอืม นะเพราะว่า อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ย ยกโลนะครับผม ในขณะที่ราคาของเขาเนี่ย High เนี่ยมันย่อลงมานะอันนี้ก็เป็น Bullish Divergence อยู่นะครับอืม แต่นั้นทั้งนี้ผมมองว่าเขายังไม่ครบคลื่น นะครับเขาทำ A ทำ B ยังไม่ทำ C ไง อืมต้องทำ C ก่อนคลื่น B นี่ก็ยังไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องไซด์เวย์ลงมาทำคลื่น D แล้วก็ขึ้นไปทำคลื่น E ซะก่อน อันนี้คือ ในมุมมองของผมเนาะ สำหรับคนเล่นสั้นนะครับผม นะ ตรงนี้เลย ทำเป็น สิบสี่บาท สี่สิบตังค์นะครับ เส้นสีแดง จุดตัดขาดทุน อ่า ถามว่าตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าได้นะสำหรับคนชอบเล่นสั้นนะครับผม เข้าได้จุดตัดขาดทุนก็สิบสี่บาทสี่สิบตังค์นี่แหละ แนวตั้งก็สิบห้าบาทแปดสิบตังค์นะครับผม ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะเล่นสั้นนะถ้าหลุดสิบสี่บาทสี่สิบตังค์ก็ออกนะครับ อีกแนวต้านหนึ่ง นะครับ สิบหกบาท แปดสิบตังค์นะครับ อืมนะ นะครับผม อ่าก็ประมาณนี้สำหรับคนอยากเล่นสั้นนะครับผมก็สิบสี่บาทสี่สิบตังค์อันนี้คือจุดตัดขาดทุนเลยนะถ้าออกถ้ามันหลุดสิบสี่บาทสี่สิบตังค์นี้มีความเป็นไปได้สูงที่จะลงมาทำขึ้นดีนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไม่หลุดแล้วมันไปเนี่ยก็สิบห้าบาทแปดสิบตังค์แล้วก็สิบหกบาทแปดสิบตังค์ก็รอ take profit เอานะครับ อืมสำหรับคนชอบเล่นสั้น แต่สำหรับมุมมองของผมนะ Q-CON ผมจะรอดูไปก่อนนะครับ ถ้ามันเบรก สิบห้าบาทแปดสิบตังค์เนี่ยก็คือ ไม่ใช่แล้วนะครับอันที่ผมแทงไว้แต่ถ้าเกิดมันหลุดสิบสี่บาทสี่สิบตังค์เนี่ย ลงมาทำคลื่น D แล้วก็ต้องขึ้นไปทำคลื่น E จบคลื่น B ของ correction แล้วแล้วค่อยลงมาทำคลื่น C อันนี้คือที่ผมมองไว้เนาะก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะตัวต่อไปนะครับผม CPI นะครับผม CPI ปรับตัวขึ้นมาแบบ Impulse Wave นะครับผมขึ้นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่นี้ อ่าเป็น Terminal Impulse Wave นะครับผมไม่ใช่ Impulse Wave ผมพูดผิดต้องขออภัยด้วยเป็น Terminal Impulse Wave นะครับผมแล้วก็เด้งขึ้นไปขึ้นห้า เพราะว่าคลื่น สี่ เนี่ย overlap หัวคลื่นหนึ่งนะครับ คลื่นสี่ overlap หัวคลื่นหนึ่ง เป็น terminal นะครับผม ก็คลื่นสอง นะ ปรับตัวแบบ correction flat นะครับ วิธีแยกก็คือตี Fibo นะ จากจุด เริ่มต้นของคลื่น A ลงมา เนี่ย อันนี้คือ A B C นะ ตี Fibo ลงมาจากจุดเริ่มต้นของคลื่น A มาคลื่น A เนี่ย จุดสิ้นสุดคลื่น A เนี่ย ถ้าคลื่น B สูงกว่า หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น correction flat อ่ะ ไอตัวนี้ก็เป็น zigzag ไปนะครับผม นะ ก็ปิมๆนิดหน่อยนะครับผม หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ตีเป็นซิกแซก แต่อันเนี้ยมันชัด มันขึ้นมาแถว เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นคลื่นสี่ตรงนี้เป็นซิกแซก คลื่นสองตรงนี้เป็น correction flat แล้วก็ขึ้นมาทำคลื่นห้า จบ จังหวะที่เขา sideway ออกมานะครับผมนะ ผมก็มองว่าเขาเนี่ยกำลังทำ small x wave นะครับ A B C นะครับ เด้งขึ้นมานี่ก็เป็น x นะ แล้วก็กำลัง x กับ ที่จริงนะ เขาควรที่จะ x กับ triangle นะครับผม แต่ตรงนี้มันไม่ใช่ triangle มันเป็น diagonal <laughs> นะครับ เป็น contracting leading diagonal นะ เอา อืม อืม นะครับ ก็ A B C D E ข้างในจะมีอยู่ห้าคลื่น ตอนนี้ก็จบไปแล้วสี่คลื่น <coughs> และอีกคลื่นหนึ่งก็คือคลื่น E นะครับผม นะ นะครับ ก็เดี๋ยวรอมาดูกันว่า เขาเนี่ย จะ ลงมาทำคลื่น E ตอนไหนนะครับผม ถ้าทำคลื่น E ก็มองว่าน่าจะจบ small x wave นะครับผม Zigzag X กับ Diagonal นะ อันนี้ก็จะแหวกตำรานิดหนึ่ง ส่วนมากมันจะ X กับ Triangle นะครับผม อ่า ก็มารอดูกันนะครับผมว่า CPI เนี่ย มันจะออกหน้าไหนนะครับผม เนาะ คือมันยัง pattern มันยังไม่ครบนะครับสำหรับ CPI เนาะ อาร์ เอส ไอ เนี่ยยังยังไม่ชัดเจนว่าจะทำ Bullish Divergence นะครับ ก็คือรอให้เขาจบ pattern ซะก่อนของ Contracting Leading Diagonal ตรงนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับ CPI สำหรับคนอยากเล่นสั้นนะครับผม อืม นะ คือมันจะมี คือมันแล้วแต่แบบแนวของแต่ละคนเนาะ เออ อ่า คือบางคนก็เล่นสั้น บางคนก็เล่นรอบนะครับผม ก็ว่ากันไป สำหรับคนอยากเล่นสั้นนะครับ นะ ก็จุดตัดขาดทุนก็สองบาทห้าสิบตังค์เนี่ย โลตรงนี้ จริงมันมีนัยยะนะ เดี๋ยวจะถอยมาให้ดู เห็นไหมเนี่ย มันเป็นจุดสิ้นสุดของคลื่นสองพอดีนะ เนี่ยคลื่น E เนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบเขายกโลขึ้นไปเลย ทะลุเส้น trend line สีแดงเห็นไหม ที่ตีอัดขึ้นมาเลยเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาแกะใหม่นะครับผม A B C อันนี้จะเป็น Zigzag X Zigzag เลยนะ เนี่ย ก็คือ A B C อ่ะ อันแรกเนี่ยเป็น Zigzag แล้ว X กับ A B C ตรงนี้ก็จะเป็น Zigzag เลยนะครับผม เดี๋ยวตีฟิโบตรงนี้ดิ ขึ้น B สูงอะไรวะ อ่า ไม่เกิน เห็น เห็น หกสิบเอ็ด ดูตรงเมาส์ผมนะ นี่คือ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ไม่เกินขึ้นมาพอดี เพราะฉะนั้น อีกแนวหนึ่งก็จะเป็น Zigzag X Zigzag นะครับผม ซึ่งก็มีความเป็นไปได้นะครับผม แต่เงื่อนไขก็คือ CPI นะครับผม ห้ามหลุด สองบาทห้าสิบ ตังค์ ถ้าหลุด สองบาทห้าสิบ ตังค์ลงมาทำคลื่น E แบบ Contracting Leading Diagonal ถึงจังหวะนั้นแล้วค่อยหาจังหวะกลับ เอ่อ แล้วเขาถึงจะกลับตัวนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่หลุด สองบาทห้าสิบ ตังค์ Small X Wave ตรงนี้จะเป็น Zigzag X Zigzag นะครับผม เพราะฉะนั้นเขาจะต้องยกโลนะครับผม ผ่านเส้นเส้นลายสีแดงตรงนี้ที่ตีกดออกมาขึ้นไปเลยนะครับ นะ แนวต้าน ตรงนี้เลย สองบาทเจ็ดสิบสองตังค์ อ่า แนวต้านที่สอง ตรงนี้เลย สองบาทเก้าสิบสี่ตังค์ นะครับ ตรงนี้ถือว่าผ่านยากมากนะ อืม เพราะว่าเขาไซด์เวย์ตรงนี้มาค่อนข้างที่จะ นานเหมือนกัน ถ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับผมโซนนี้จะเป็นโซน ที่เจอแรงขายนะครับสำหรับ CPI ก็เป็นจุดวัดใจว่า เขาจะ กลับตัวได้ไหมนะครับผมเนาะถ้าผ่านโซนนี้ขึ้นไปได้ก็ กลับตัวสิครับ CPI รออะไรล่ะ ก็จะเป็นการ ทำ small x wave ระหว่าง zigzag กับ zigzag นั่นเอง แต่ถ้าผ่านไม่ได้แล้วหลุดสองบาทห้าสิบตังค์ก็ลงมาทำ contracting leading diagonal นะครับ จุดตัดขาดทุนก็สองบาทห้าสิบตังค์เนาะแนวต้านแรกสองบาทเจ็ดสิบสองนะครับ แนวต้านต่อไปสองบาทเก้าสิบสี่ตังค์เอาแค่นี้ก่อน แล้วค่อยไป step ต่อไปนะครับ ยังเหลือโซนนี้ให้กังวลอยู่ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เขาต้องผ่าน โซนสะสมราคาตรงนี้ซะก่อน แนวแรกตรงนี้ก่อนกรอบนี้ก่อน เราค่อยขึ้นมากรอบสองเนาะเอาให้มันผ่าน ไล่ไปทีละ step นะครับผมอืม สำหรับ CPI ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมสำหรับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ผมเนี่ยเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างนี้ ก็สามารถโพสต์ชื่อหุ้นใต้คลิปได้นะครับ ผมก็จะได้นำหุ้น มาเปิดกราฟมาแชร์ไอเดียแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างนี้นะครับ เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆเนาะขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับผมสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัส สวัสดีครับ